ครับกลุ่มนี้
เขาเอาแช่น้ำกันแล้วเขาก็บีบออก ใช่
ช่วยอะไร
ดับเพลิงแช่หอย
คุณ
ดับเพลิง
คุณนายปลาทำอะไรเป็นไหมนี่ ฮะ มาสัมภาษณ์คุณนายปลาครับวันนี้รู้สึกยังไงครับ
โอ้ยกรูหลาม
เสือรู้สึกยังไงครับเสือวันนี้
แม่ไม้
เราจะไปดูอีกหนึ่งกลุ่มนะครับหนึ่งหมู่นะครับสองหมู่นะครับอยู่ตรงนี้ ขณะนี้เวลา ห้าโมงสิบห้าสิบหกนะครับตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับยังไม่เสร็จสักเมนูครับไฟยังไม่ติดด้วยซ้ำครับดูกลุ่มนี้ครับ โอ้โหเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ครับ เอา เอา บัตรกล่องนึงคือเอาดีแท้ สัมภาษณ์นะครับ รู้สึกยังไงที่มาเข้าค่ายที่ศรีสะเกษเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
สนุกค่ะ
เอ่อเคยเข้าค่ายไหมอยู่นู่น
เคยค่ะ
สนุกไหม
สนุก
ทำกับข้าวไหม
ทำค่ะ
เออ อันนี้นะครับเขากำลังก่อไฟนะครับไฟตัวนี้นะครับ <laughs> อหย่างวะ
เอาเร็วๆเดี๋ยวมันดับ
เร็วๆเร็วๆ
เอาถ่านใส่
อันนี้เขาเกิดจาก วิธีการทำก่อไฟตัวนี้คือเขาเสียดสีไม้ด้วยเขาด้วยกันนะแล้วก็ติดไฟนะครับ เราจะสังเกตว่าไม่ไม่เห็นไม่ไม่เห็นอุปกรณ์ที่ทำให้ติดไฟได้เลยนะครับ เอาไป
ก้อนเล็กๆก่อน
เอาไปเสียงเลยนะ รู้สึกยังไงที่ได้เป็นคนดังครับวันนี้
เออคนดังอะไรเยอะ
นี่เดี๋ยวดังไฟนี่ดิ
จะเขินอะไรเร็วๆไฟลุกแล้ว
เอาเร็วๆอะไร
จะเอาออกมาเลือดเลย
โน่ แกะ
ตรูนเอา
โอ้มีปูอัดด้วยอู้ยี่ห้ออะไรนั่นเบิ้งขอดูยี่ห้อหน่อย ไหนดูยี่ห้อหน่อย
เอาใส่ใบไม้
ปูอัดยี่ห้ออะไรไม่ไม่ใช่อีกฝั่งนึงอ่ะ
ก้อนเล็กๆใส่
อ่านสิน้องเหนือ
ก้อนเล็กๆใส่
ยี่ห้ออะไร
แต่เลยเหรอคะ
อาซามิแม่
เอาเร็วๆเอาใส่เร็วๆ
ไหนมาดูนี่อันนึงเดี๋ยวครูจะดูว่าให้ว่ามัน ปลอดภัยไหม
ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
อ่านี่นะครับ เดี๋ยวจะ
โอ้จริง
ทำการเทสนะครับ
เอาฟืนเออเอาไปเอาฟืนมา
อืมได้ได้ได้ อืม ทำอะไรกินวันนี้
โอ้ เจ็บตึง ครูคะเยอะพอไหม
นี่ทำอะไรกินวันนี้
ครูคะ
ยำกับซุกี้แห้ง แล้วก็ผัดกะเพรา
อืม
เป๊ะ
อืม
พอไหม
มีไม่มีใหญ่กว่านี้ป่ะ
ไม่ค่ะ
อ่าเร็วๆเร็วๆมันจะเที่ยงแล้ว
เนี่ยถ่านมันใส่ถ่านก่อนไง